ว่าไงคะคุณศรีสุพร
ค่ะวันนี้ที่พัทลุงนะคะ รถออกมาทริปวันนี้มา
โปรดทราบว่าขณะนี้ได้เวลาที่ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่ 31ครับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะจ้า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 มาแล้วค่ะ โอ้ bye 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 โอ้ว้าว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 สวยงามดีเวอร์ดีเวอร์ค่ะ เที่ยวกันให้สนุกนะคะสาวสาวสาว
ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย
สวัสดีค่ะแม่ปูจ๋าจ้ามาแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านต้อมปักกุเตค่ะ วันนี้คุณต้อมมาบริการดูแลลูกค้าอย่างดีดูติ่มซำดิคะเวอร์มากปังมากแม่จ๋าเยอะแยะไปหมดวัตถุดิบก็ดีเวอร์จริงๆราคาก็น่าคบแม่อยากทานทุกอย่างเลยค่ะดูสิคะชาเขาโอ้โห รสดี ฟินเวอร์จริงๆแม่จ๋า ต้องยอมรับค่ะร้านนี้ บักกุเตของเขาสุดยอดมากบักกุเตนี่ confirm ความอร่อยเลยนะคะรสดีจี๊ดจ๊าดถูกใจมากเลยค่ะข้าวต้มปลาดีเวอร์ดีเวอร์จริงๆเลยค่ะ แนะนำนะคะร้านต้อมบักกุเตร้านนี้มาไม่ผิดหวังถึงแล้วค่ะพัทลุง สวัสดีค่ะแม่ปูจ๋าจ้ามาแล้วค่ะวันนี้อยู่ที่ควนนกเต้นพัทลุง บรรยากาศวิวหลักร้านวิวปังมากเลยค่ะ
เต้นพัทลุง ก็บรรยากาศดีดีรีสอร์ทเขาก็ทำสวยจังเลยทันสมัย ทันสมัยมากวิวหลักล้านเลยค่ะที่นี่
โอ้ปัง หันหน้ามาเรื่อยๆค่ะนางแบบคนสวย นู้นนู้นนู้นที่ไหนคะจ้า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  ว้าวว้าวว้าวโอ้โหวิวปังมากเลยค่ะ
ล้าน
ไปข้างบนต่อยังไม่ได้ถึงเลยขอแค่ขอวิวก่อนนะคะ
เทใจให้เลยหัวใจรัว
นะดูสิคนสวยชงกาแฟอร่อยด้วยอยู่ที่ไหนคะน้อง
แล้วก็มีคำว่ารักอยากให้มาเอาไป อากาศดีที่ไม่มีเมฆหมอกอยากให้เธอมาหลับมาปอกตรงไหล จะรอที่อยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนเธอมาได้ จะได้ไหมใส่กลอน ดาวสวย
กินเหล้าไหม drink ไหม drink ไหม เออไม่ไง
โอเคแม่เจ้า
สาธุ นั่น โอ้ ไปไปโอ้ Adventure พอสมควรนะคะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะดูบรรยากาศค่ะดูบรรยากาศว้าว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 
นี้เอาไว้ให้
ว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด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 ไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปจัดไปไปไปจัดไปจัดไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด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 ไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปจัดไปไปไปจัดไปจัดไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไป
ทำสวยไว้ก็ได้ค่ะ
ต้องได้24ค่ะ
24นะคะค่ะสาวบ้านนู้นว่าไงนี่เตรียมเครื่องไว้แล้วปรุงไว้ปรุงไว้ค่ะค่ะค่ะวันนี้มาทำพิซซ่าที่สวนสีนะคะเป็นไงคะเด็กๆเด็กนักเรียน student กินที่ เป้งโอ้โหต้องกินกับเป้งนี่มังสวิรัตินะจ๊ะ ต้องกินมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอุ้ยสาวๆ ทักพูดก่อนค่ะขอขาทักพูดลงไหมคะจ้าเห็นจ้า โอ้ยสวยงาม
นี่อันนี้ก็เห็ด
เห็นนี่อ่ะเป็นไงคะลูกศิษย์ส่งครูค่ะส่งครูค่ะโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะของอร่อยอ้าวพี่เดือนส่งอุ้ยสนุกตรงนี้แหละสนุกตรงนี้โอ้โหเลิศมากเลยนะจ๊ะดีเวิร์ดีเวิร์คนสนับ
อาจารย์กันด้วยครับ
เป็น
แป้งมากเลยแล้วก็กินเองด้วยค่ะ
ค่ะ อุ้ยสนุกตรงนี้แหละสนุกตรงนี้ โอ้โห มันเลิศมากเลยนะจ๊ะดีเวิร์ดีเวิร์คนสนับสนุนแหมโอ้โห อร่อยเพราะหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีพิซซ่าอารมณ์ดีด้วยนะคะนี่ มังสวิรัติด้วย
ใช่ลูกสาวเป็นมังสวิรัติครับ
โอ้โห ของดีของเลิศของดีของเลิศไม่มาถือว่าไม่ถึงนะคะ โอ้ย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 โอ้โหมันน่าทานมากเลยนะจ๊ะ
ที่ในสวนสีพัทลุงบ้านฉันนะคะ ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรเชิงสร้างสรรค์ที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้เพื่อความสนุกเป็นการเรียนรู้ผู้ลงมือทำค่ะ ก็ จะอยากให้ทุกคนนะคะคนรุ่นใหม่เข้าถึงวัตถุดิบท้องถิ่นแล้วก็วัฒนธรรมพื้นบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะกิจกรรมก็จะมีพวกทำพิซซ่าเองทำขนมไทยทำน้ำคลอโรฟิลนะคะ แล้วก็การละเล่นพื้นบ้านแล้วก็งานศิลปะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยสวยงามสวยงามตื่นตาตื่นใจมากเลย
สวัสดีค่ะอาม่าปูจ๋าจ้ามาแล้วค่ะ วันนี้พามาเที่ยวพัทลุง อากาศก็ดีดี วิวก็ปังมากเลยค่ะ ทะเลน้อย มีน้องควาย ควายน้ำ สะพานเฉลิมพระเกียรติ ว้าว เส้นทางนี้ วิวสีสันบรรเจิดมากเลยค่ะ จุดเช็คอิน บ้านร้างแฝกหลังคาแดง นี่ไง นี่ไง บ้านแฝดทะเลน้อยที่หนึ่งแห่งวิว
วันหลังมากันใหม่
สวัสดีค่ะมาปูจ๋าเจ้ามานะคะ วันนี้อยู่ที่วิวยอนะคะ สีปากประพัทลุงเนี่ย ร้านอาหารวิวยอ ดื่มด่ำกับวิว อิ่มตา อิ่มใจ อิ่มท้อง อาหารทุกอย่างรสเลิศหรูหราดูดี ทุกอย่างที่นี่ดีเวอร์ดีเวอร์เลยค่ะเชิญมาเลยนะคะ มาถึงพัทลุงแล้ว อาหารสดอร่อยที่พลาดไม่ได้ สาคูต้ม
โอ้ยดูสิจ้าฉ่ำๆนะจ้าฉ่ำๆจ้า
It's a beautiful day.
วันนี้ที่นี่นะคะ เราอยู่ที่ศรีปากประมาดูมหัศจรรย์แห่งแสงของพระอาทิตย์ยามเช้านะคะ มองไปทางขวามือ เราก็จะเห็นยอของชาวบ้านนะคะซึ่งนี่เป็นช่วงที่เขาจะลงยอนะคะจะลงยอเพื่อหาปูปลาเป็นวิถีชีวิตของชาวปากประ
It's true. The sky's bright
ค่ะ
สวยงามมากเลย สาวสาวสาวอยู่ข้างบนนู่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 นนี่เห็นสระว่ายน้ำไหมคะ นี่ค่ะสาวออกกำลังกายอยู่พระอาทิตย์ที่อยู่ข้างบนแล้วค่ะตื่นแต่เช้าค่ะ เพื่อมาดูวิวยอค่ะสวยสดงดงามว้าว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 
Outside it feels like rain. These old knees, they tell me thunder's on the way. But if you could come a little closer, that's all I.
สวัสดีค่ะมาปูจ๋าจ้ามาแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่สีปากประรีสอร์ทหมุดหมายหนึ่งแห่งพัทลุง
ดีวิวดีวิวดีคุณหญิงเข้าไปเลยคุณหญิงเข้าไปเลยคุณหญิงป้าสวยงามสวยงาม
มาดู บรรยากาศของรีสอร์ทมหัศจรรย์แสงแหล่งยอ
นี่ค่ะสาวออกกำลังกายอยู่พระอาทิตย์ที่อยู่ข้างบนแล้วค่ะตื่นแต่เช้าค่ะเพื่อมาดูวิวยอค่ะ
ว้าวมากเลยค่ะ วิวหลากหลาย
สวยสดงดงามว้าวว้าวว้า
ที่พักวิวดีอันดับหนึ่ง
ว ค่ะ
ต้องมา
ค่ะ
ร้องเพลงก็ต้องมาที่ไม่แยกกันแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ที่นี่เขาทานกาแฟค่ะกับข้าวเหนียวจัดไปนู่นที่นี่นะคะ ชาค่ะชาต้องถึงชาต้องถึง ค่ะ
อาหารเช้าที่นี่หลากหลายรสชาติ อร่อยจึ้งมากเลยค่ะ หรูหรา enjoy มากเชิญเลยค่ะ สีปากประรีสอร์ท